ครับศาลาไม้นี้ก็เป็นที่บรรจุ เอ่อ โลงแก้วนะครับของท่านหลวงปู่นะครับอยู่ข้างในนะครับ อืม ครับ จะมีผู้คนมากราบไหว้นะครับ แล้วก็ขอพรแล้วก็ จะลอด ลอดใต้โลงแก้วนะครับเพื่อขอความเป็นสิริมงคลและก็โชคดีนะครับ
เหรียญไม่ได้ทำบุญข้างใต้หลวงปู่ด้วย
นี่ครับ เมื่อไหว้ขอพรเสร็จนะครับก็จะไปลอดลอดใต้โลงโลงแก้วนะครับ เพื่อขอความเป็นสิริมงคลนะครับ
อ่ะไปป้าไปรอดไปไปรอดไปถ่ายข้างในไป เจ้าไม่ต้องแล้วเจ้าไปกับมาแล้ว
เอาไป
เจ้าอย่ายุ่งเจ้าอย่ายุ่งลูก
เรายกไม่ได้ลูก เจ้าลองยกดูเจ้าลองยกดู จริงไม่ไปนั่งกับลูกหนึ่งลูกนั่งก่อนนั่งหันหน้าไปเจ้าเจ้านั่งกับลูกเลย ไปนั่งกับลูกเลย นั่งหันหน้ามา อาจารย์เร็ว นั่งกับลูก นั่งดีครับเจ้า เดี๋ยวไปน้อยดูลูก เจ้า